นี่นะคะเอชัวโกโก้กับคอฟฟี่ของเราจะมีวางจำหน่ายในเดือนหน้านะคะทุกคนใครที่สายอยากจะลดน้ำหนักแบบไวๆอยากจะลดไขมันเก่านะคะบอกเลยว่าคู่นี้เด็ดสุดทุกคนก็รู้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโกโก้หรือกาแฟของแบรนด์เราเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าช่วยให้สาวๆหุ่นดีกันมาแบบโอ้โหนักต่อน,นักแล้วนะคะ รับรองได้ว่าสูตรใหม่นี้นะคะการปีความเห็นผลลัพธ์ที่มากกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวเลยค่ะเพราะว่าในทั้งกาแฟและโกโก้ของเรานะคะเราเพิ่มสารสกัดที่เป็นสารสกัดใหม่ๆนะคะที่เข้าไปช่วยให้เราได้เบิร์นไขมันเก่านะคะสลายไขมันหน้าท้องเพราะว่าทั้งสองตัวนะคะจะมีส่วนผสมหลักๆเลยเนี่ย ชาสีม่วงอ่ะทุกคนชาสีม่วงทุกคนรู้ไหมว่าช่วยเรื่องอะไรบ้างตัวนี้เก่งมากๆเลยค่ะกับการที่ช่วยเบรนไขมันช่วยยับยั้งการดูดซึมไขมันแล้วก็ดักจัด แป้งน้ำตาลไม่ให้ไปสะสมในร่างกายมีเปเปอร์การันตีรับรองนะคะไม่ได้เคมมั่วนะคะแล้วก็มีส้มสายพันธุ์ซัซมานะคะที่เข้าไปช่วยลดไขมันสะสมในช่องท้องทุกคนและที่สำคัญนะคะสารสกัดใดๆที่ช่วยเบลนช่วยผอบผ่านช่วยคุมหิวช่วยอิ่มน,นันเราใส่มาเต็มแม็กโดสใน กาแฟและโกโก้ของเราคู่นี้เลยค่ะเรามั่นใจมากๆว่าถ้าใครนะคะได้ทานคู่นี้นะรักหุ่นตัวเองขึ้นมาอีกมากๆเลยนะคะและตัวนี้นะคะมีอัลคานลีนด้วยที่ช่วยให้เราเบิร์นไขมันค่ะดังนั้นไม่ว่าคนออกกำลังกายหรือไม่ออกกำลังกายนะคะ ทานได้ดีทั้งคู่เลยนะที่สำคัญมีอีกตัวหนึ่งค่ะตัวสาหร่ายเคลตัวเนี้จาก USA เลยค่ะตัวเนี้ก็วิจัยออกมาแล้วว่าสามารถช่วยให้เราบล็อกเบิร์นไขมันได้ดี เช่นเดียวกันนะคะโอ้โหอยากจะให้ทุกคนทุกท่านที่รักสุขภาพนะคะได้ลองจริงๆที่สําคัญอีกสําคัญนึงอีกแล้วค่ะไม่มีสารให้ความหวานแทนน้าตาลเราใช้สารสกัดจากธรรมชาตินั่นคือหล่อฮังกล้วยค่ะที่เป็นความหวานของสองตัวนี้โอ้โหได้ทั้งหุ่นได้ทั้งสุขภาพกันเลยค่ะทุกคน